การดัดโค้งท่อสามารถดัดได้ด้วยมือเปล่าโดยที่ไม่ต้องใช้สปริงช่วยก็ได้นะครับ โดยการค่อยๆดัดไปกระจายแรงให้ สม่ำเสมอ อย่างนี้ฮะ เพื่อป้องกันไม่ให้ท่อบี้หรือท่อพับฮะ ต้องระวังการดัดโค้งท่อที่ดัดไปจุดใดจุดหนึ่งมันอาจจะบี้หรือพับอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ฮะ มันก็จะ พับหรือบี้อย่างนี้ไปเลยถ้าเรา ไม่กระจายแรงในการดัดนะฮะ กรณีถ้าต้องการดัดโค้งท่อให้มีโค้งแคบๆก็จำเป็นต้องใช้สปริงดัดท่อช่วยครับกรณีถ้าเกิดเป็นการดัดปลายท่อเนี่ยก็สามารถใช้สปริงแบบสอดในท่อได้ฮะ สอดเข้าไปอย่างนี้ฮะ แล้วก็ ออกแรงดัดได้ เต็มที่ได้เลย อย่างเงี้ย ท่อมันก็จะไม่ บี้หรือพับฮะ ตัวอย่างการดัดอันนี้ลองวัดดูก็จะได้ขนาดความกว้าง อยู่ประมาณสัก สิบแปดเซนติเมตรวัดจาก ภายนอกนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ดึงสปริงออกมาฮะ เป็นอันเรียบร้อยครับ กรณีถ้าเป็นการดัดช่วง กลางๆของท่อการใช้สปริงดัดท่อแบบสอดในท่อจะไม่สะดวก ก็จะมีสปริงแบบสวมนอกท่อ ซึ่งสามารถดัดได้ทุกจุดของท่อ โดยที่สอดไปเรื่อยๆถึงจุดไหนที่เราต้องการดัดเราก็ออกแรงดัดได้เต็มที่เลยนะฮะ อย่างนี้ครับ พอดัดเสร็จแล้วเราก็รูดสปริงไปเรื่อยๆถึงจุดไหนที่เราต้องการดัดเราก็ดัดอีกฮะจนกระทั่งพอเสร็จถ้าถึงปลายท่อเราก็เอาสปริงออกครับ ก็จะได้ความโค้งลองวัดดูนะฮะ ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เช่นกันครับ